ว้ายอ้ายอะไรอ่ะ อ้ายมันจะเปิดประตูเข้ามาจ่องแตกมึงตายแน่เลยว้ายอ้ายอ้ายลงตัวนี้อีห่าลากว้าย สวัสดีจ้า กลับมาพบกับช่องปอเกเรเกมเมอร์เลือดใหม่หัวใจ LGBTQ นะครับวู้ เอาละจ้า ตอนนี้เราอยู่กับเกมที่ชื่อว่า The Midnight Bus ซึ่งถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือ รถโดยสารกลางค่ำกลางคืนนั่นเองนะจ๊ะ ดูเหมือนว่าเกมนี้เนี่ยแอดจะไม่ได้ไปสืบอะไรมาก่อนเลย เพราะรู้แค่ว่าไปเจออยู่หน้า Store Steam ซึ่งเป็นเกมฟรีนะจ๊ะ แล้วก็น่าสนใจมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเกมเนี่ยมีภาพที่สวยงามมากๆ ก็เลยคิดว่าอยากจะลองหยิบมาเป็นกระแสให้เพื่อนๆเนี่ย แบบใครที่นั่งรถเมล์ตอนกลางคืนก็ต้องดูเกมนี้นะจ๊ะ ว่าจะหลอนแค่ไหน New Game ไปเลยจ้ะ รออะไร หัวเราะกันเพื่อไม่นะ วิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือ midnight จริงทุกคน มึงขึ้นได้ยังไงเที่ยงคืน6นาที บ้าเอ้ย ฉันเจ็บ ฉันโดนชนเหรอ It was fuck a double shift ฉันต้องแบบเหมือนว่ามาเฝ้ากะกลางคืน2กะเลยอะและทั้งหมดที่ฉันต้องการก็คือฉันอยากจะกระโดดขึ้นเตียงเมื่อฉันถึงบ้าน ยังไงก็ตาม ตอนนี้ฉันก็ต้องไปทำงานอยู่ดีด้วยรถเมล์ตอนกลางคืนอะนะ อ๋อ บ่นนิดนึงเพราะว่าเราไม่อยากทำงานนะจ๊ะ ต้องมาทำงานในตอนดึกๆ มึงก็ลาออกจากงานไปสิคะ
กูไม่ออก ออกไปแล้วกูจะเอาอะไรแดก
เนี่ยวิธีแก้ไขจะไม่ต้องมีเกมนี้ <laughs> ด่าคนขี้เกียจหนึ่งนะจ๊ะ แล้วเขาก็บอกว่าคนขับเนี่ยใช้เส้นทางแบบทุรกันดารเหมือนบ้านนอกอะทุกคน แล้วก็เลยรู้สึกว่าอาจจะต้องใช้เวลานานในการเดินทางนะจ๊ะ ถนนหลักเนี่ยมันโดนปิดไปแล้วเหรอ เพราะว่าถนนเต็มไปด้วยหิมะ จากนั้นเนี่ยฉันจึงต้องสวดภาวนานะจ๊ะเพื่อไม่ให้หิมะเนี่ยมันมาขวางทางเส้นทางนี้อีก เดี๋ยวจะไปถึงช้าอะไรประมาณเนี้ย ฉันรู้สึกเหนื่อยล้ามากๆ แล้วก็แบบเพลียมากๆเลยตอนนี้เลยอะทำไมมันจะนอนหลับบนรถนี้เหรอ มีอาการหาวเกิดขึ้นจ้า คือเขาตื่นมาบนรถเมล์เลยวิ ถ้าเราดูจากสิ่งที่เขาจะสื่อสารกับเราเนี่ย ตี 1มึงยังไม่ถึงที่ทำงานอีกเหรอ เดินทางอะไรชั่วโมงครึ่ง บ้านี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เดี๋ยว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 อุ้ยภาพสวยจัดเลย เฮ้ย ทุกคนไปไหนกันหมด ใช่ ทุกคนไปไหนกันเนี่ย ฉันขอนั่งต่อได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงนั่งจริงด้วยอีห่า มึงมีปุ่มให้กูกดนั่งกูจะนั่งไง มึงลุกได้ไหมอ่ะลุกลุกโอ้โห นั่งกว่าจะนั่งได้กว่าจะยืน นี่คือกดให้ดูเฉยๆนะทุกคนนะ แล้วอันนี้คืออะไรคะ It's locked เราออกจากรถเมล์ไม่ได้ ทำไมอ่ะ อุ้ยแต่มันมืดมากเลยนะ คนอื่นไปไหนกันหมดวะ Hello มีใครอยู่ไหม อะไรวะเนี่ย แล้วคนขับไปไหนวะ แม่งเอ้ย อันนี้แอดแปลจากที่เขาอ่านนะคะ What the fuck มันใช้งานไม่ได้ ใช่ใช่ใช่ก็เห็นอยู่ว่ารถชนปะ แล้วมึงไม่ปลุกกูเลยไอ้คนขับเวร นี่มันบ้าอะไรกันวะเนี่ย พระเจ้า still right here เหมือนจะมีบางส่วนที่แบบยังส่องแสงไฟได้อะถึงจะชนแล้วก็ตามทีนะจ๊ะ เดี๋ยวนะ โอเค แสดงว่าเราต้องลงไปข้างล่างทุกคน โอ้ยมึงน่าลงมากแม่ น่ากลัวอ่ะ เสียงลมดังไหมอ่ะอุ้ยเดี๋ยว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 ข้างบนคืออะไร อ้าวนี่ไงเราปิดได้ จะให้กูกดทำไมวะในเมื่อกูก็ต้องลงจากรถไฟเอ้ยรถเมล์ <laughs> พระเจ้า Oh my gosh รถชนจริง โอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ วิวิวิ What the hell was that? What อะไรหรอ ฉันมองไม่เห็นเลยเลย ฉันมัวแต่มองทางอื่นอยู่ ฉันอดเห็นเลย มีใครมาหลอกฉันเหรอคะ Could be dangerous มันคงจะอันตรายมาก ทำไมอะ แล้วฉันไปไหนไม่ได้หรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นบนรถเมล์แต่แอดมองไม่เห็นน่ะ อ้าวแล้วเราไปทางไหนได้บ้างอะ คือตอนนี้ตัวละครเราไปไหนไม่ได้ ลงมาได้นะ แต่เดินไปไหนไม่ได้จ้ะ กูต้องอยู่บนนี้ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เหมือนจะเริ่มทำงานได้ปะ อ้าว ก็ไม่ได้อยู่ดี แสดงว่าเรายังสำรวจไม่ครบ มีอะไรที่เราต้องสำรวจเพิ่มบนนี้หรอ หรือว่าเราจะเจอใครอะ มันหนาวมากๆ ฉันคิดว่าฉันควรปิดประตูหรอ แล้วมึงจะอยู่บนนี้ มึงไม่ไปไหนหรอ เขาไปกันหมดแล้วนะ โอเค อ่ะปิดก็ปิดจ้ะ อ่ะปิดแล้ว มึงควรพูดกับกูตั้งแต่เมื่อกี้นะคะ ไม่ใช่มาพูดกับกูตอนที่กูเดินลงไปแล้วอย่างเงี้ย เข้าใจปะเสียเวลาเวอร์ แล้วไง นี่ฉันอยู่ที่ไหนกันวะเนี่ย พูดวนไปนะ ตัวละครดูเป็นคนไม่ค่อยเอาอ่าวเลยทุกคน บางทีฉันอาจจะมองไปรอบๆหน้าต่างนะนะ ไหนอะ มันหิมะมันปกคลุมจนมันจะมองไม่เห็นอะไรแล้ว แกจะมองอะไรอีกคะ Doesn't work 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 จะ see me at work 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 มันเริ่มมืดๆแล้วว่าทุกคนมันมองข้างๆไม่เห็นเลย เฮ้ยมึงก้มได้ไหมกูมองไม่เห็น เออ มึงก้มได้ไหม นี่ไง look ดูสิ มันมีป้ายนี่ว่า yes อ่านว่าอะไรวะน่ะ I think it say มันเหมือนจะพูดว่า Warmore City อ่าฮะ I've already locked อ่าฮะ โอเค ฉันมองไปแล้ว ฉันรู้ ฉันรู้ แล้วแกต้องมองกระจกทุกบานเลยไหม ฉันจะได้มองให้ มึงติดบั๊กปะเนี่ย <laughs> คือเดินไปแล้วบางทีก็ติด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 อะแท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 ะเข้าใจไหม โอเคฉันเริ่มหัวร้อนแล้วนะ แต่เกมก็โอเคอยู่ทุกคน มีความหลอนๆนะ น่ากลัวอยู่นะ แล้วเราต้อง อ้ายอ้ายใครเคาะประตูคะว้าย เฮ้ย มองไม่เห็นหน้า อะไรอะ Hello อ่ะ ฮะ
Open up. I'm freezing my nuts off.
Open up and freezing minus off out here minus คืออะไรอะไข่แข็งเหรอ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Jesus คุณทำให้ฉันตกใจหมดเลยน่ะ เป็นใครน่ะ แล้วเมื่อคุณเดินออกไปเนี่ย ไม่เห็นมีใครรอดชีวิตเลย ไม่มีวิญญาณใครแม้แต่คนเดียวประมาณเนี้ย
Does it matter? Open up and we'll talk inside.
Doesn't matter open up we talk inside ฉันจะพูดข้างในเหรอ ไม่ต้องสนใจหรอก เอ๋มันแปลกๆนะทุกคนไอเกมประเภทไปให้เปิดประตูให้เนี่ย Are you the bus driver คุณเป็นคนขับเหรอ แล้วคุณไปทำอะไรข้างนอกน่ะ
Can't you see? We're stuck.
คุณไม่เห็นแล้วไง
Something's wrong with the radio.
พวกเราติดน่ะมีบาง อย่าง
I was looking for help.
กับวิทยุ เอ้ย ก็พูดถูกนะ ฉันต้องหาความช่วยเหลือสิอ้าวแล้วมึงทิ้งกูไว้ในรถคนเดียวแล้วคนอื่นไปไหนหมด เออ นี่ไงกำลังจะถามเลย
Why all the questions? You gonna let me in or what?
ทำไมต้อง คำถาม ทั้งหมดถามทำไม คุณจะให้ฉันเข้าไปหรือไม่ หรือไม่ให้เข้า เออโอเค โอเคโอเคnothing to do ไม่ อ้าว ตัวละครเราไม่ทำอะไรอะเราเขาไปไหนแล้ว แล้วมึงไม่เปิดให้เขาเข้ามา เผื่อเขาจะช่วยเราได้อะเขารู้เรื่องวิทยุรู้เรื่องอะไรด้วยแสดงว่าอาจจะเป็นคนขับจริง ๆ ก็ได้นะ แต่ก็ไม่เห็นหน้าว่ะ เออจริงทุกคน น่าไว้ใจไหมเนี่ย I don't want to go out ฉันไม่อยากไปข้างนอก แล้วมึงจะรออะไรล่ะ มึงจะอยู่ในนี้แล้วมึงก็แข่งตายคารถเมล์ไง <laughs> ตายแล้ว <laughs> บ่นเวอร์ What the heck is that? ฮะ What the hell? Seem is coming on the bus. Why? อ้ายอะไรอ่ะ คุณพระพระเจ้าน่ากลัวมากเลยแกมนุษย์ต่างดาวเหรอคะ อะไรอ่ะ เฮ้ย เริ่มแปลกๆแล้วดิ นั่นมันอะไรกันวะ ใช่ใช่ใช่ทำไมตอนแรกๆนี่คือสิ่งที่มึงเห็นใช่ไหมแล้วกูไม่เห็นใช่ไหมMust been trick of the light is them try I'm seeing things เหมือนทำอะไรบางอย่างกับไฟเหรอ มันกระพริบใช่ไหม กูต้องซ่อมใช่ไหม มันหนาว หมายถึงจุดไฟเหรอ มึงจะบ้าเหรอ จุดไฟยังไงก่อน ฮัลโหล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีของมาด้วยปะ คือตัวละครเรามันมาตัวเปล่าทุกคน หรือว่า จะต้องไปที่หน้ารถ ตรงนี้ปะอ้าววิเฮ้ย คุณได้ยินไหม จอช คุณได้ยินมันฉันไหม over จบการติดต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูจะติดต่อกลับยังไงดี คุณอยู่ที่ไหน คุณสายแล้วนะ พายุหิมะเข้ามาหมดแล้วเนี่ย เต็มถนนไปหมดเลย ถ้าคุณไม่รีบแล้วก็ เราจะต้องปิด station อ้าว เวรกรรมแล้ว ฮัลโหล คุณได้ยินฉันไหม เฮ้ย คุณไม่ใช่จอร์จนี่ คุณเป็นใครน่ะ แล้วจอร์จอยู่ไหน ฉันต้องการความช่วยเหลือ ฉันติดอยู่ในรถเมล์น่ะ ส่วนจอร์จก็น่าจะเป็นคนขับใช่ไหม ใช่ เฮ้ยเพื่อน เขาก็ถามถึงจอร์จอย่างเดียวนะ ทุกคนกำลังพยายามตีความอยู่จ้ะ แล้วเขาก็บอกต่อว่า นั่นคือสิ่งที่เพื่อนฉันไม่รู้ ฉันคิดว่าฉันเผลอหลับไปบนรถบัสสักพักแล้วอ่ะ พอตื่นมารถก็จะชนอ่ะ คนขับก็หายตัวไปน่ะ มันไม่ make sense เลยนะ จอร์จไม่น่าจะขับรถไปโดนอะไรแบบนั้นน่ะ แล้วก็ทิ้งรถบัสคันเก่าไปทำไมด้วย ก็มันทิ้งไปแล้วอะหรือมันโดนอะไรกินไปวะ แต่เรานั่งหลังสุดเราไม่โดนมันก็ไม่ใช่เหตุผลหรือว่ายังไงวะทุกคน คุณอยู่คนเดียวใช่ไหม ไม่มีผู้โดยสารคนอื่นเลยเหรอ เออไม่อะไม่แค่ฉันคนเดียว หรือว่าฉันคิดว่า คุณหมายความว่ายังไง คุณคิดยังไง อ้าว ตัวละครไปถามมันทำไมวะเนี่ย โอเค ฉันไม่รู้นะเพื่อน แต่มีบางอย่างซุกซ่อนอยู่ที่นี่อ่ะ ช่วยเราออกไปได้ไหม โอเค โอเคใจเย็นๆนะ บางทีสถานการณ์อาจจะทำให้จิตใจของคุณแบบแหลกสลายหรือแบบคิดไปคิดมามั่วๆบ้าๆบอๆอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็บอกต่อว่า คุณสามารถระบุตำแหน่งที่อยู่ของคุณได้หรือไม่ คุณเห็นสิ่งใดที่คุณสามารถจดจำได้ไหมตะกี้ไงไอ้ป้ายอะไรไม่รู้แต่มันไม่ค่อยครบคำอ่ะใช่ใช่ใช่ฉันเห็นป้ายบอกสถานที่เก่าๆฉันคิดว่ามันอ่านว่า Woolmore City อะไรสักอย่างอะ Woolmore City กันเหรอ คุณไปทำบ้าอะไรที่นั่นอ้าวทำไมอ่ะฉันก็อยากรู้เหมือนกัน โอเคโอเคฉันรับทราบแล้วจะลองหาทางไปช่วยนะ อ่ะอ้าวโอ้ไม่เอาหน้าไม่เอามาเพื่อนไม่นะไอ้บ้าเอ้ย คุณพระนึกว่าเงยหน้ามาจะต้องแช่ใส่กูซะอีก เราหนาวอะ เราหนาวเราต้องหาไฟอะไม่นั้นเราหนาวตายแน่ๆทุกคน ออกไปก็ไม่ได้สินะ โดนขังอยู่บนรถเมล์หลอนๆน่ะอยู่คนเดียวด้วยอะใครก็ได้ช่วยฉันทีอะ อุ๊ย ทำไงดีอะมันไม่มีอะไรตอบรับเลยตอนนี้ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลยทุกคน เฮ้ยว้ายอ้าย มีคนมายืนตรงหน้าต่างอะแก อะไรวะน่ะคนหรือเปล่าวะตัวอะไรกันแน่วะเนี่ย ต้องมีบางอย่างอยู่ข้างนอกแน่ๆฉันไม่ได้บ้า แต่ดูจากบทสนทนาแกอาจจะกินยาเกิน ว้ายเสียงอะไรอ่ะ แงมันมีเสียงด้วยทุกคน ฮัลโหล ว้ายอ้าย อ้าย อ้ายมันจะเปิดประตูเข้ามา <laughs> เสียอาการแล้วกู ฮะ Is that thing gone มันไปแล้วใช่ไหม โอเคมันไปแล้ว ตอนนี้กลัวมากมันพยายามจะเข้ามาด้วยค่ะ คือเกมมันมืดมากทุกคนมองไม่ค่อยเห็นแต่ว่า อ้าวเอาอีกแล้วอีกแล้ว โอ เค
Open up. Let me in.
เปิดออกให้ฉันเข้าไป กูจะทำยังไงดีเนี่ยกูเริ่มแบบโลกๆแล้วเนี่ยตอนเนี้ย คุณต้องการอะไรฉันจะรู้ได้ยังไงว่าคุณถูกกฎหมายคืออะไรของมันวะเนี่ยนี่คือแปลจาก Google Translate นะแล้วเขาก็บอกต่อว่าคุณบอกว่าการแข่งขันถูกทำลายแต่ฉันสามารถสื่อสารกับคนที่สถานีได้อ๋อหมายถึงวิทยุ <laughs> คุณไม่
You don't understand.
เข้าใจ
I just need you to let me in to see if we can fix this thing and get out of here.
ฉันต้องการจะเข้าไปแล้ว ฉันจะซ่อมสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ออกไปจากที่นี่ ยังไงมันก็ยังไม่มีอะไรให้เราเลือกทุกคน If you could have done it before why do you leave? เออฉลาดอยู่อันนี้ตัวละครเราเริ่มฉลาดเริ่มเป็นพูดเป็นคนแล้วตัวละครเราถามว่าถ้าคุณทำอย่างนั้นได้ตั้งแต่แรกอะทำไมถึงไม่ทำล่ะทำไม ถึงทิ้งเราไป
Like I said, I was trying to find help.
อย่างที่ คุณพูดแหละฉันพยายาม หาความช่วยเหลือ
Can you open up already?
เปิดให้หน่อยได้ไหม อ้าวไงดีวันนี้กู Yes I am going to open. No I better ask his name. โอเคถามชื่อเขาก่อนก็ได้อะ คุณเป็นคนขับใช่ไหม
What did the guy on the radio say?
ฮันแน่ มีการเช็คกับกูก่อนด้วยนะว่า คนในวิทยุพูดว่าอะไร อย่างนี้มึงไม่ใช่ตัวจริงแล้ว คุณชื่อ อะไร
Ain't got time for this.
มันไม่ได้ถึงเวลาโอ้มาแค่ตอบชื่อมา มันจะไม่ถึงอ้าย What's up with that guy? แต่มันรอดอยู่ข้างนอกแล้วมันใส่ชุดกันหนาวไง My head's killing me. หัวฉันจะระเบิดอยู่แล้วนะ ฉันต้องการเวลาให้กับหัวของฉันได้พัก I'm so overwhelming อันนี้ปะก็คือน่าจะหาที่นั่งพักอะ This look like a horror game ใช่ค่ะ ก็อยู่ในเกมเกมหลอนๆเลยค่ะตอนเนี้ย ว้ายว้าย อ้าย มันทำอะไรอะ What the hell? I can move ฉันเคลื่อนไหวไม่ได้ด้วยไอ้ห่ามันทำมันทุบกระจกแตกมึงตายแน่เลย ว้ายว้ายว้ายอ้ายอ้ายล็อกตัวนี้อีห่าลากว้ายมึงล็อกแล้วล็อกเดี๋ยวนี้ค่ะไว้นะช่วยด้วยอ้ายล็อกแล้วว้ายอ้ายอ้าย อ้ายว้าย เฮ้ย buddy ได้ยินไหม ได้ยินไหม กูคงไม่ได้ยินละ นั่นมันเป็นฝันร้าย อีเหี้ยว้ายขอโทษ มันเหมือนเป็นวิญญาณเลย ตัวละครเราหายใจแรงใช่ไหมมึง ไม่ใช่มึงโดนสิงแล้วใช่ไหมตอนนี้อีห่า มันเข้ามาได้ยังไงกระจกก็ไม่แตกทุกคน โอเค เหมือนว่าวิทยุจะติดต่อเรามาอีกนะ ฮัลโหล ใช่ ฉันฟังอยู่น่ะ ใจเย็นนะ เรากำลังเดินทางไปช่วยแล้ว Oh my god ขอบคุณมากเลยพระเจ้า มีคนขับรถออกไปอีกคนนึงแล้ว เขาบอกว่าลมแรงมากๆอ่ะ so he walk to เหรอ ฮะ เขาจะเดินมา และอีกอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่าเราต้องเดินไปหาเขาด้วย เฮ้ย แล้วเขาบอกว่าสัญญาณที่จะเป็นการบอกว่านี่คือเขาก็คือไฟฉาย คุณต้องแบบพยายามมองให้ดีๆด้วยนะ ฉันต้องไปแล้ว ฉันหวังว่าคุณจะตอบกลับนี่ อะไรเงี้ย มึงให้ตัวเลือกกูน้อยมาก แล้วตะกี้กูเพิ่งเห็นอะไรอยู่นอกรถ แล้วกูต้องลงไปเนี่ยนะ ทุกคน เราต้องลงไปแล้วก็ไปหาไฟฉายอะ หมายถึงว่า ไปดูว่าไฟฉายของคนที่มาหาเรา แง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ Dawn how long should I wait? แล้วกว่าจะเช้าแล้วมันฉันต้องรอถึงนานขนาดไหน ว้ายมีเสียงสวดมนต์ด้วยแก แง อย่าทำอะไรฉันเลย นี่มันเป็นความจริงหรือว่ามันแค่อยู่ในหัวฉันกันแน่ ฉันต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ รถเมล์นี่มันแบบ ผีสิงใช่ไหม I need to go out ฉันต้องออกไปข้างนอก แล้วก็ damn signal แล้วก็ไปหาว่าอีสัญญาณบ้าๆมันอยู่ที่ไหนกัน ไฟฉายไงไฟฉายมึง นู่นหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนใช่ไหม นั่นอาจจะเป็นความช่วยเหลือ ฉันควรที่จะไปที่ประตู เอาละ เอาละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทุกคนทางนี้ปะ ประตูนี้เหมือนเปิดไม่ได้วิต้องประตูหน้า แต่ถ้าไอ้คนนั้นมาดักเราอะ ฮะ เฮ้ย คืออะไรอะมันบอกให้เรารีบ โอ้โอ้ โอเค go out หรือ no เอาวะ กูต้องเสี่ยงแล้วรอบนี้ทุกคน เราต้องตัดสินใจให้แน่วแน่ เราจะรอดไม่รอดก็ขึ้นอยู่กับรอบนี้แล้วแหละ อ้ายว้าย อ้าว ไม่มีซีนตายโหดๆหรอ รออยู่นะเนี่ย เดจาวู next ออกไปก็ตายห่ากูเห็นแล้วเมื่อกี้กูจะออกไปทำไมล่ะ ไม่ นั่นมันทางไปตายชัดๆอ้าวแล้วมึงจะทำยังไงล่ะ เขาเดินมาช่วยมึงแล้วถ้าเกิด สัตว์ประหลาดกินเขาเข้าไปอ่ะ เดี๋ยวนะ Oh my gosh สัญญาณไฟฉายหายไปแล้ว มันไปกินในคนที่มาช่วยเราแน่ๆเลย ฮะ เกิดอะไรขึ้น ตายห่าแล้วแน่ๆเลยอะข้างนอกอะ อย่างนี้เราต้องอยู่ในนี้จนถึงเช้าเลยเหรอเรา แต่ไม่รู้ว่าตัวละครเราจะทนไหวไหมทุกคน เพราะว่ามันเหมือนจะแข็งตายอยู่แล้ว เพราะว่ารถเมล์เนี่ยมันไม่เคลื่อนไหวแล้วโครงสร้างทำจากเหล็กอะเข้าใจไหม มันก็โอ้โหดูดความเย็นได้แบบสุดยอดมากแม่ อะไรเหรอ โอเค Chewing meat ว้าย เสียงกินเนื้อหนึ่งอีห่า มันวิดีโอวิทยุมันมาแบบประมาณว่ามันกินเนื้อคนที่มาช่วยเราแล้วอะ อะไรอะ ฉันคงจะชอบคุณมากกว่า กลัวเนื้อแกะจะไม่อร่อย เอออีพวกบ้าแล้วโรคจิต มนุษย์กินคนหรือเปล่าวะเนี่ย This cannot be happening มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้สิ มันไม่ควรจะเกิดขึ้น แล้วฉันจะต้องทำยังไงดี กูก็ไม่รู้มันเหมือนกันจ้า มันเป็นความผิดของฉันเองที่ฉันขี้เกียจหรืออะไรบางอย่างปะ Am I going to die here? ฉันต้องตายที่นี่แน่ๆใช่ไหม อย่าเพิ่งสิ้นหวังขนาดนั้นแม่ เดี๋ยวฉันจะเล่นให้เธอรอดให้ได้ถึงจะตายไปแล้วรอบหนึ่ง <laughs> ไม่นะ มึงมีทางเลือกอะไรให้กูอีกไหมล่ะ มึงแสดงออกมาสิ นำเสนอกูมาสิคะ ตอนนี้แอดคือระแวงมากเดินไปเดินมา คือเขาสร้างเก่งมากเลยอะเฮ้ยแฮงค์คุณได้ยินไหม ได้รับความช่วยเหลือของเราหรือยัง Oh my god ฮัลโหล ฮัลโหล ช่วยด้วย ฮะ พระเจ้า ไอ้บ้า ตกลงสัญญาณมันจะมาตอนไหนบ้างวะเนี่ย นี่มันเป็นเรื่องจริงหรือว่า มันอยู่ในหัวของฉันกันแน่หรือหัวฉันมันเล่นตลก ไม่ไม่ แต่ฉันได้ยินมันจริง ๆ นะ ฉันไม่รู้ว่า believe anymore จะเชื่ออะไรได้อีกแล้วอะ but I have no way to go ฉันไม่มีทางจะไป ถ้ามันเป็นความจริงฉันหวังว่า มันจะไม่นานนะ คืออะไรกันเนี่ย ฉันไม่ต้องการจะเป็นอาหารเย็นให้กับใคร สักคนหนึ่งแถวนี้ ยืนขึ้น Time will not pass faster หรอ คืออะไรอะไม่มีเวลามาก ฉันต้องยืนขึ้นแล้วก็สู้กับมันหรือไง มึงต้องออกไปข้างนอกใช่ไหม โอเค ฮัลโหล มีใครไหม มีอะไรที่มึงใช้ประโยชน์ได้บ้างมั้งเนี่ย แต่แอดคิดว่าตัวละครมันน่าจะหลอนหรือเปล่า เพราะว่าซีนที่ไอตัวดำๆมันไต่มาข้างหน้ารถเมล์อะน่ากลัวมาก แล้วก็แบบเหมือนพึบเข้ามาแล้วมันก็ตื่นมาอีกทีนึง มันจะเป็นความฝันหมดเลยหรือเปล่าอ่ะ แต่ว่ามันก็นานเกินไปแปลกๆนะหรือนี่เราต้องนั่งตรงนี้หรอ คือมันกดอะไรอย่างอื่นไม่ได้แล้วไงประเด็น เอาวะนั่นก็ลองนั่งดูทุกคน ถ้าเกิดเผื่อตัวละครเรานอนอ่ะ มันอาจจะหมายความว่ายังไง ฉันต้องการเวลา Coward or not I still alive ยังไงก็ตามทีฉันก็ยังมีชีวิตอยู่ ใช่มึง ถ้ามึงอยู่ในเนี้ย ตอนตี 3แล้ว ค่ำคืนที่โหดร้ายนี้ก็จะจบลง ฉันเหนื่อยมากเหลือเกิน กูขอให้มึงแค่ฝันไปนะมึงอีห่า ฝันน่ากลัวมากแม่ เราเดินทางตอนเที่ยงคืนแล้วก็ตื่นมาตอนตี 1มาเจอเหตุการณ์ทุกอย่าง แล้วก็ตื่นตี 3อีกทีว้าย Help has finally arrived ความช่วยเหลือมาถึงแล้วคือยังไงอะแต่ประตูเปิดแล้วเราไม่ตายโอ้ย โอเค
Hey, stop right there.
อยู่ตรงนั้นนะ ทำไมอะ
We're the Forest Rangers. Got a call for help.
ฮะ
Are you Hank?
พวกเราคือเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า มีเรื่องโทรมาขอความช่วยเหลือคุณคือแฮงค์ใช่ไหม เราชื่อแฮงค์เหรอ ใครชื่อแฮงค์คนขับเหรอ ฉันคิดว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับเขา น่ะ
What do you mean?
คุณหมายความว่ายังไง
Hold up. Hand.
ยกมือสูงๆให้พวกเราเห็น เพื่อนเพื่อนแต่ว่าฟังฉันก่อนนะ ฉันต้องการที่จะไปตอนนี้แล้วอ่ะ Hey Matt
Take the lead quick. Need backup.
Let it quick เราต้องกลับไปแล้ว เขาพูดกับใครวะ
Don't move.
อย่าขยับ มี something out there มีบางอย่างอยู่ข้างนอก นั่น
Huh, I don't see anything.
ฮะฉันไม่เห็นอะไรเลย พระเจ้า
What the fuck?
ว้าย อ้าว what the fuck อะไรอะไอตัวนี้ไงตัวเหี้ยพระเจ้า
Oh my god!
ฉันบอกคุณแล้ว พวกเราแย่แน่ แล้วยังไงต่อมึง เฮ้ย อ้าอ้าพระเจ้า อ้าว ไอ้ห่าจบแล้วเหรอ <laughs> เป็นเกมที่ทำบรรยากาศอะไรต่างๆดีมาก แต่แบบมึงไม่มีซีนที่กูเห็นเลยให้มันเคลียร์กว่านี้แบบตกลงตำรวจตายคนเดียวหรือกูวิ่งเข้ารถบัสทันหรือยังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะทุกคน ตื่นเต้นมาก เฮ้ยเกมคนนี้เขาโอเคนะหนึ่งภาพสวยสองมีความ create ประหยัดทรัพยากรในการสร้างสถานที่เดียวแต่ใช้เนื้อเรื่องในการนำพาเราไปนะแล้วก็แบบตื่นเต้นมากเหมือนเราดูหนังซีนนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคือไอตัวที่เป็นผีข้างนอกตกลงมันก็น่าจะเป็นตัวจริงแล้วอะมันก็เป็นการบอกชัดแล้วว่ากัดตำรวจกัดคนพิทักษ์ป่าอะไรของเขานั่นแหละ แล้วเราก็น่าจะตายกับเขาละมั้งซีนเมื่อกี้น่าจะตัดจบแบบนั้นนะจ๊ะ ก็แอบหวังเล็กๆว่าทุกคนจะบันเทิง <laughs> เพราะแอดนี่คือแบบเล่นไปแบบเกรงมากแม่ ไม่รู้หน้าหลุดกล้องหรือเปล่านะจ๊ะ เอออะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าคุณเพื่อนสนุกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆกันไว้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มีคลิปอื่นๆก่อนหน้านี้อีกหลายเกมเลยนะ ที่แอดเล่นไว้แล้วก็เล่นไม่เหมือนช่องอื่นในหลายๆเกมด้วย ยังไงก็ฝากกันไปดูกันด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนนะครับบ๊ายบายอ่ะ